สองสามสวัสดีจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
มองกล้องกลา
ะ
ะ
งค่ะ
มอง
ลูกหลาน
มองตรงไหนคะ
เอามองกล้องกลางม
มองตรงไหนดีโอเ
มองมองกลาง
องกล้องกลาง
ค
ลูกมองกลางลูก
โอเคค่ะ
อ่ะเรามาจากเรื่องอะไรจ๊ะ
มาเอ่อพวกเรามาจากเรื่อง
ค่ะ
I Wanna Be ซุปตาวันหนึ่งจะเป็นซุปตาค่ะ
อ่านในตัวเองฮะ
อ่านแนะนำตัวเอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลเล่นะคะ เบลเล่จิรชยากิจถาวรสกุล รับบทเป็นวันหนึ่ง
ค่ะ Lillyladapa ทองคำนะคะ รับบทเป็นวินปวีค่ะ
อ่ะเป็นเรื่องเรื่องราวในเรื่องเป็นไงคะสนุกไหมฟังหน่อยที่อยากเป็นซุปตายังไงคะ
อ่ะ
ค่ะ ก็เรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงสองคนค่ะ ที่ประสบความสำเร็จแล้วคนนึง แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จในด้านวงการบันเทิงเลย แต่เธอเนี่ยมีความฝันสูงมากในการที่จะได้เป็นซุปตาร์เป็นดารา แล้วก็ พ่อกับแม่เนี่ยเห็นว่า อาชีพวงการบันเทิงเนี่ยจะไม่ อาจจะหาเงินไม่ได้ใช่เขาก็เลยเหมือ่นตัดสินใจให้ให้วันหนึ่งเนี่ยลาออกแล้วก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับคุณพ่อคุณแม่
ไม่เข้ากับเขา ใช
แต่วันหนึ่งเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นในในอาชีพนี้ก็เลยตัดสินใจอยู่ต่อ
ใช่
แต่คุณแม่เนี่ยได้
ขายบ้านไปแล้ว
ขายบ้านทิ้งคนที่มาซื้อต่อก็คือ
วินปวีเองค่ะ
ใช
ใช่่
มันก็เลยเกิดความวุ่นวายค่ะทำให้เราเนี่ยได้อยู่บ้านเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เอาแน่รู้สึกหน้า
on air หกกุมภานี้แล้ว
on air วันแรกวันที่หกกุมภาพันธ์
เป็นยังไงบ้างความตื่นเต้น
ค่ะ มากมากมากเลยค่ะ
โอ้ย ตื่นเต้นมาก
ใช่
ใจว่ะเอ
มาก
อเรื่องใหญ่และใหญ่ไวเนี่ย
คือตอบไปวันหนึ่งอะพ่อตอบไปวันหนึ่ง
ที่วันหนึ่งเนี่ย
คือบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก
อ่าใช่พี่เข้าใจใหญ่มากอ่ะบิวมาห้าทุ่มบิว
เอ๊ะ มันไหลมากเนาะ
ใช่
มาลูก
มันไหลมาก
เออเออเออ
หกกุมภาเอาจริงสามารถมาดูด้วยกันกับพวกเราก็ได้นะค
อย่างงี้ใช่
อ๋อขาย
ะ
ใช่
บัตรเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คือ
ใช่ค่ะด้วยค่ะ
ใช่ คือมานั่งดูสีสันกับพวกเราเนี่ย
ได้ที่ไหนบ้างคะเป็นเล่
สามารถสั่งซื้อได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ ราคาน่ารักค่ะ มี benefit มากมาย
ใช่ค่ะบาง
พี่ถามด้วยความโบบะมันจะขนาดไหนเพราะ teaser มันโบบะ
โอ้โห พี่เห็น teaser มันโบบาแล้วอะในเรื่องยิ่งกว่านี้อีก ในเรื่องก็คือแบบว่าทั้งจังหวะทั้งคำพูดทั้งแบบมีเสียงแบบเขาเรียกเอฟเฟกต์
ใช่ คือขนาดตอนที่เราเล่นเนี่ย
คืออืม
เรายังรู้สึกว่ามันตลกมากเลย
ใช
เวลาเราไปดูหลั่งมออะไรเงี้ย ยังรู้สึกว่า เฮ้ย มัน <laughs> ตัดออกมามันคงแบบตลกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างพอมันรีเมคมันจะถอดเวอร์ชันเก่ามาไหมหรือว่ามันตีความเป็นโซโล่ไปเลยหรือว่ายังไง
เอามาทำใหม่
จริงๆ ก็มีความยังเล่าในมุมมองเดิมนะคะ แต่ก็ยังแต่ในเวอร์ชันเนี้ยจะมีเสน่ห์มากขึ้นจะมีมุมมองอะไรใหม่ๆในเวอร์ชัน
ใช่แล้วก็
จี แอล ใช่ จะบอกเลยว่า
ใช่
ลดลงมาเหลือ แปด ตอนเนี่ย ทุกตอนเนี่ยเข้มข้นแน่นอน
คือกระชับเหรอกระชับ
กระชับเลยทุก
อ่า
อ๋อมีความโร
เออ
โรแมนต
แมนติก
ใช่มี
ิก
ขึ้นใช
ใช่โรแมนติกมากขึ้นแน่นอน
่ค่ะ
<laughs> คือไม่ได้
ป่าก็ป่าก็ แป๊บนึง หนูว่าหนูเล่นครบแปดตอนไปลูกหนูว่าหนูว่าอยู่มาแล้วหนูว่าเอ้ยยังไงลูกหรือหนูไม่เป็นซุปตาเลย
เออ
อ้าวไออันนี้เราต้องรอดูนะคะ ว่าวันหนึ่งเนี่ย
อ๋อ spoil เผื่อหลอกไว้เหรอสับขา
ถูก
ใช
หลอก
ทุก อีพี
่
เนี่ยมันจะมีการดำเนินเรื่องของวันหนึ่งนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะได้เป็นซุปตาร์ไหมแล้วก็เรื่องโรแมนติกเนี่ยตั้งแต่
เออ
อี พี หนึ่งเลยต้องรอดูว่าความสัมพันธ์ของวันหนึ่งกับวินปวีเนี่ยมันจะคืบหน้าต่อไปยังไง
ค่ะ
แป๊บนึง partner เราดูงงกว่าอีก
ใช่
อะไรนะ
โรแมนติกแต่ อี พี หนึ่งเหรอ
อ้าวยังไง
อุ้ยมันมันมันก็ม
อุ้ย
มีเออ
ี มันก็มีค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
เอาให้จบนะ
มันก็จะแบบมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่ไม่บ้าง แล้วก็มีบ้าง
อ้าว
เพราะว่ามันก็จะแบบว่ามีหลายๆมูดหลาย ๆอารมณ์
อ่า
ใช่ไม่มีดราม่าด้วยทุกคน
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างพอมันรีเมคมาหลายคนจะคาดหวังว่าตอนจบมันจะเหมือนหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีเซอร์
ใช่ อ่า
เออ
ไพรส์
ก็ต้องรอติดตามดูนะคะ เพราะว่า spoil ไม่ได้
เออ
พ่อยืนอยู่นี่
แต่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
แต่
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องนี้มีอีกคู่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช
ใช่มีพี่เฟ่ย์พี่จีนี่ด้วย
พี่เฟย์กับจีนี่เล่นเป็นหมอมีดีกับ
คุณเมย์ใช
คุณเมย์ใช่ค่ะ
่
ก็ตรงตามต้นฉบับเลย
คู่นั้นเขาจะมาสร้างความมูบายคู่เรายังไงฮะ
อ่า
อาจจะไม่โบ๊ะบามากอาจจะ
เป็นโรแมนติก
เอาไปบอก
อาจจะเป็นดราม่าซะมากกูว่า
วันหนึ่งอาจจะ ถ ก คือมาตีกับวันหนึ่งได้เลย
ใช่
สุดท้ายแล้วย้ำอีกที มาดูพร้อมกันวันไหนต้องไปจองบัตรอะไรยังไงบ้างอ่ะขายลูก
อ่ะ
อ๋อ
โอเค
ค่ะ อี พี แรกนะคะ on วันที่ หก กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็สามารถรับชมเวอร์ชัน uncut บนแอป วันดี ที่เดียวเท่านั้นนะคะ เวลา ห้าทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติใครเนี่ย
อ่ายาวๆเลย
ไม่อยาก
สามสิบ
ค่ะ
ดูแบบ
มิสิคะโอโอช้อปปิ้ง
ไม่อยากดูแบบทางทีวี หรือว่าทางอะไรอย่างนี้ก็
ใช่ อยากมาดูกับพวกเราใช
ใช่ในโรงภาพ่ยนตร์นะคะ ก็สามารถกดบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ ราคาน่ารักกรุบกริบค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า มีเสริมไหมลูก
ดูที่เมเจอร์รัชโยธินนะคะ
เออ
วันที่ หก กุมภาพันธ์ทุกคน
ใช่มาเจอพวกเราสิ
บัตรเปิดขายแล้ว
ใช่
ใช
ยังเหลือกันให้จับจองนะคะ
่ ใช่
โอเคครับขอบคุณค่ะ insert ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ค่ะเริ่มค่ะ